หนึ่งแล้วก็สอง นี่ครับขันยังไงก็ไม่ออกบิดยังไงก็ไม่ไป ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันลดระยะเวลาเดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์ตัวนี้มาช่วยนะครับว่ามันช่วยได้ยังไง บังเอิญว่าผมมีลูกบล็อกนะครับแบบนี้อยู่ที่เป็นปลายหกเหลี่ยมกดหนึ่งที เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายไหมหนึ่งแล้วก็สอง นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ บล็อกไฟฟ้าไม่ได้ใช้แค่งานมอเตอร์ไซค์นะครับแต่นี่คืองานจักรยานซ่อม service หรือชุดภายในแล้วก็ไม่ใช่ชุดจักรยานอย่างเดียวนะครับเบรกของมอเตอร์ไซค์ก็เป็นประแจหกเหลี่ยมอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อนๆท่านใดนะครับชื่นชอบแล้วก็สนใจ ชุดนี้เลยอุปกรณ์บล็อกนะครับเป็นของมาซารุที่ผมให้เพื่อนนะครับดูแล้วก็ใช้งานอยู่ในตอนนี้แต่ส่วนตัวนี้ครับบล็อกเซตที่เป็นหัวหกเหลี่ยม มีทุกไซส์เลยนะครับจะมีตั้งแต่ เอช สี่ นะครับก็คือเบอร์สี่จนถึง เอช สิบเก้า นะในเซตนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับบอกว่ามันสะดวกรวดเร็วกว่าและเราต้องใช้งานประจำแล้วก็จิ้มไปได้เลยนะครับในตะกร้าผมปักหมุดปักพิกัดไว้ให้แล้วของแท้นะครับแล้วก็เกรดเนี่ยเป็นพรีเมียมจริงๆของพร้อมส่งอยู่ในกล่องแบบนี้ดูเกรดซะก่อนนะครับไม่ใช่งานกองแก๊งแน่นอนตัวนี้เป็นงานชุบแข็งชนิดพิเศษแล้วก็แกร่งผมเคาะให้ดูเลยว่างานชุบแข็งชนิดพิเศษเสียงมันดังไง เคาะแล้วไม่เป็นรอยนะครับไม่มีรอยเกิดขึ้น นะเนี่ยมีแต่มันไม่ใช่รอยยุบครับมันเป็นรอยของเหล็กกับเหล็กกระเทาะกันและเสียงมันจะดังแกร่งๆแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับบอกว่าอยากลดระยะเวลามันสะดวกจริงๆนะครับมันง่ายจริงนะเอาเวลาไปใช้เกี่ยวกับการดูแลครอบครัวของเราหรือว่าเอาไปท่องเที่ยวเอาไปสนุกนะดีกว่าเอาเวลามา ใช้กับงานซ่อมแบบนี้นานๆนะครับกดไปเลยจิ้มไปเลยในตะกร้าครับผม